สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็มาตาม สูตรเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนอื่นก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสบักสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเลขเรียงมหัศจรรย์นะครับ มาชมสูตรนะครับ สูตรของเราครับจาก ที่เราทำตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นมานะครับ ได้ตัวเด่นมาครับ ตัวเด่นตัวรอง ตัวดับ สิบหน่วยนะครับแล้วก็มาจับ จับคู่วนกันก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะมา ตัดด้วยแต้มกันนะครับ ด้วยแต้มนะครับ แต้มของเราก็จะมี อ่าเดี๋ยว ลงแต้มมันก่อนนะครับ แต้ม สอง แต้มแปด แต้มหก แต้มศูนย์ แต้มเจ็ด แต้มหนึ่ง แต้มเก้านะครับ แล้วก็จะมาลงตัวเลขให้เลยครับ แต้มสองก็จะมี เจ็ดห้า แปดสี่ เก้าสาม ศูนย์สองนะครับ ส่วนแต้มแปดก็จะมี แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ห้าสาม แล้วก็ หกสองนะครับ ส่วนแต้มหกก็จะมี เจ็ดเก้า ศูนย์หก ห้าหนึ่ง ต่อไปแต้มศูนย์นะครับ แต้มศูนย์ก็จะมี เจ็ดสามนะครับ แปด แปดสองนะครับ เก้าหนึ่ง แล้วก็หก หกสี่นะครับ ต่อไปแต้มเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดเก้า ห้าสอง หกหนึ่ง ต่อไปแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง ก็มีห้าหก ห้าหก เจ็ดสี่ แปดสาม เก้าสอง กับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนแต้มเก้าแต้มเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดสอง แปดหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสี่แล้วก็หกสาม นะครับ โอเคแต้มเราได้แล้ว แต้มมาครบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ แต้มที่เรา คาดไว้นะครับว่า เป็นแต้มเด่นนะครับ จะ ชนหลายๆสูตรเป็นแต้มเด่นนะครับก็จะมี นะครับ แต้มเจ็ด ที่ชนหลายสูตร แต้มหนึ่ง แต้มศูนย์ แต้มแปดนะครับ แต้มที่เด่นๆของเรานะครับ เดี๋ยว ติ๊กให้หน่อยนะครับแต้มเด่นนะครับ คราวนี้พอจะเห็นรูปร่างบ้างแล้วนะครับทุกท่าน ชอบแต้มเด่นก็มาจัดแถวนี้เลยนะครับ แถวที่เป็นแต้มสีแดงนะครับ ก็จะเหลือน้อยลงมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตอนนี้ก็เหลือ เฉพาะแต้มเด่นสิบเจ็ดชุด นะครับ คราวนี้ ก็ถ้ามีเด่นประจำหลักนะครับ เด่นประจำหลักนะครับก็มาตัดเอาในนี้ได้นะครับเพื่อจะให้มัน เหลือน้อยลง ตัดต้นทุนลงไปอีกนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับจากที่เราทำมา เป็นเด่นเป็นแต้มมาครับ เพราะว่า จากที่ผ่านๆมานะครับ จากที่ผ่านๆมา สูตรของเราก็ ถือว่าเข้ามาดีนะครับถือว่าเข้ามาดี ใช้ได้อยู่ จากที่เราเคย มาจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว ก็มาที่ตัวกลับนะครับ ห้าหก งวดก่อนนั้นก็เสียดายที่เรา งวดนี้เสียดายที่เราลง จับตัวเลขไม่ครบนะครับปกติมันจะมี มันจะมีสองมาด้วยในในสูตรหลักนะครับในสูตรหลัก ดูสูตรหลักของเรานะครับ สูตรหลักของเราจะมีเลขสองมาตรงนี้นะครับงวดนี้ แต่เราพลาดที่เราจับมาไม่ครบนะครับ ถ้าครบมันก็จะมาที่ สองหกหกสอง มาตัวกลับนะครับ เสียดายมาก งวดถัดไปก็จะ ตัวนี้ มาศูนย์หกก็มาอีกตัวกลับ นะครับ ส่วนตัวนี้สูตร มาตัวตรงนะครับหกเจ็ดงวดที่หกเจ็ดมาตรงนะครับ งวดหนึ่งเดือนแปดนะครับ เลขที่ออกสี่หนึ่งมาที่หนึ่งสี่ ตัวกลับนะครับ สิบหกเดือนเจ็ดก็มาที่สามหก มาสามหกตัวตรงนะครับ ก็ สังเกตว่ามาตัวกลับหลายงวดอยู่นะครับ มาตัวกลับหลายงวดอยู่ แต่งวดนี้ ก็มาลุ้นกันเราจะมาตัวกลับหรือตัวตรงนะครับภายใน นี่นะครับ หรือท่าน ท่านใดมีตัวเต็ง ในใจแล้วก็มาจัดชุดเต็มนะครับคัดลอกจากชุดเต็มไปได้ นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเอา ชุดเต็มนะครับ บางทีแต้มของเราไม่เข้าก็คือ ไม่เข้านะครับ ก็ให้มาดูกันแค่ แค่เป็นแนวทางนะครับ ส่วนส่วนแต้มดับของเราก็ ถือว่ายังเดินมานะครับงวดที่แล้ว ดับ พลาดที่หลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็ยังเดินดีอยู่นะครับหลักหน่วย หลักสิบพลาดนะครับ งวดนี้ดับสิบที่แปดนะครับไม่น่าจะ ไม่น่าจะผิดซ้ำนะครับ หลักหน่วยก็ว่ากันไป แต่ก็ไม่ไม่อยากให้ใช้นะครับเลขดับ เอาเป็นว่า ตามนี้มาตัดด้วยแต้มให้ท่านชมแล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการ หาตัวเด่นหาตัวเด่นประจำหลัก มานะครับ เพื่อจะให้มัน เหลือน้อยลงลงไปอีกนะครับ เอาตัวเด่นประจำหลักมาตัดอีกที แล้วก็จะใกล้วันก็จะได้สรุปกันช่องนี้นะครับ เหมือน ทุกครั้งที่เราทำนะครับก็จะทำตามสเต็ปนี้มานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่การสำหรับการรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เพื่อ มีคลิปใหม่ๆก็จะจะได้ชมนะครับ จะได้ชมจะได้เลือกหาก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ เจ้าเองก็อั้น อั้น ยี่สิบสามสิบตัวนะครับ ใครไปหวังผลวันใกล้ๆนะครับจบหมดสิทธิ์นะครับโดนอั้นไปก่อนนะครับ แต่ก็จะพยายามสรุปให้เร็วๆมากๆนะครับก่อนสักสองวันนะครับ คลิปนี้ก็ฝาก ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ